สี่ ปีเกิดการงานการเงินมาแรงประจำเดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สวัสดีครับ ผมซินแสน้อยนะครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง สี่ ปีเกิดที่โดดเด่นมากๆแล้วนะครับ ประจำเดือนธันวานะครับ ปีแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีฉลูนะครับ ปีฉลูเนี่ยต้องบอกว่าได้แล้วครับ ได้โอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับ เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่อยากทำที่อัดอั้นอยู่นะครับ ต้องบอกว่าควรที่จะเดินทางนะครับ ปีฉลูไม่สามารถอยู่กับที่ได้ ถ้าอยู่กับที่เนี่ยบอกเลยว่าจะจมนะครับ จะจมกับงาน จะจมกับความคิด จะจมกับหลายๆอย่างนะครับ จนเราคิดไม่ออกนะครับ ซึ่งปีฉลูเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยการอดทนที่อยากให้ถูกรูปแบบนะครับ อยากให้เดินทางครับ ปีฉลูนะครับ ต้องบอกว่ามีความอบอุ่นนะครับ มีเสน่ห์อยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเดินทางในช่วงนี้นะครับ จะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกเหมือนปลดปล่อยนะครับ จะทำให้หัวแล่นสมองดีนะครับ การงานก็จะดีขึ้นนะครับ แน่นอนว่าการงานเนี่ยต้องเป็นแนวที่ติดต่อทางไกลนะครับ จะช่วยให้สามารถนะครับมีเงินเข้านะครับ และเก็บทรัพย์ได้ดี ฉะนั้นเนี่ยการติดต่อถ้าเป็นระดับต่างประเทศได้ก็จะยิ่งดีนะครับ ติดต่อไกลๆแล้วก็เดินทางไปติดต่อด้วยตัวเองนะครับ พยายามอย่าให้คนอื่นนะครับ ไปด้วยตัวเองเลยครับ มีหลายคนคงถามว่าแล้วติดต่อด้านไหนนะครับ แน่นอนว่าคนปีฉลูเนี่ยนะครับทำได้หลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับการเงินนะครับ ด้านของตลาดหุ้นก็ได้นะครับ การเงินที่เกี่ยวกับตัวเลขนะครับ หรือว่าธุรกิจนะครับที่เกี่ยวกับทางน้ำก็จะดีเหมือนกันครับ ปีมะเส็ง หน้าที่การงานของปีมะเส็งนะครับ ต้องบอกว่าจะมีงานเนี่ยเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เยอะผิดปกติเลยครับ เยอะจนเราบางทีก็ปวดหัวนะครับ แล้วก็มีงานแปลกๆเข้ามานะครับ บางทีก็หักมุมมากนะครับ ทำให้เราเนี่ยโอ้ต้องคอยหาวิธีแก้ไขอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่แน่นอนครับว่าปีมะเส็งเนี่ยสามารถใช้โอกาสครับ ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอดทนไว้ครับ อดทนทำงานนะครับ ต้องให้คิดเสมอว่าผลงานในตอนนี้นั่นคืออนาคตนะครับ ฉะนั้นเนี่ยรากฐานของคนปีมะเส็งเนี่ยต้องทำไว้ก่อนนะครับ ทำไปเลยครับ รับรองว่าเดี๋ยวจะปีใหม่แล้วนะครับ จะดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้บอกเลยว่าการงานเยอะจริงๆ ถ้ามีหัวหน้าเข้ามาเกี่ยวพันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อาจจะปวดหัวกับหัวหน้าเล็กน้อยนะครับ แต่เราก็อดทนไปนะครับ ระหว่างเรื่องคู่นะครับ คู่ครองสามารถมาช่วยในการทำธุรกิจได้ด้วยนะครับ แต่ อย่าให้ช่วยจนเกินไป ฉะนั้นเราต้องแบ่งหน้าที่ถูกต้องนะครับ มาช่วยเล็กน้อยได้นะครับ ทำให้การงานเราสะพัดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งธุรกิจนะครับของปีมะเส็งเนี่ยต้องบอกว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับผู้คนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะครับ จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ หรืออุปกรณ์เสริมสวยก็ได้นะครับ เสื้อผ้าก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบค้าขายในแนวนี้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ ขอให้มีเกี่ยวกับผู้คนและสิ่งมีชีวิตเข้าไว้นะครับ ในการมีปฏิสัมพันธ์นะครับ จะดีมากๆครับ ปีวอก ปีวอกต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆในเรื่องของงานบริการ งานบริการนะครับ คือการที่เราเนี่ยนะครับ ให้ความรู้ให้ไอเดียนะครับ ให้ด้านการตลาดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องอย่ากักนะครับ ต้องยอมเป็นผู้ให้ครับ ให้ไอเดียนะครับ เป็นครูสอนก็ได้นะครับ ให้ความรู้ต่างๆ โดยที่เรายังไม่ต้องหวังผลตอบแทนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาเองนะครับ การตลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เหมาะกับลูกค้าระดับบน ฉะนั้นเนี่ยคนปีวอกสามารถทำงานกับคนรวยได้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ระดับ วี ไอ พี ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องทำแล้วครับ และเป็นเดือนที่ดีมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ เรื่องของคนปีวอกนะครับ อยากให้คิดอะไรที่แตกต่างและแปลกเข้าไว้ครับ เพราะว่าเดือนนี้บอกเลยว่าความแปลกของคนปีวอกครับ จะทำให้ปีวอกโดดเด่นขึ้นมามากขึ้นเลยครับ ปีขาน ปีขานเนี่ยต้องบอกว่าการเติบโตนะครับจะดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าปีขานเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้นักนะครับ เพราะว่าถ้าทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคนะครับ อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่สิ่งที่ดีของคนปีขานนะครับ วิธีแก้ง่ายๆครับ ให้เรามองหาตัวช่วยที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นญาติเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหัวหน้างานนะครับ คือถ้าเราใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ คนที่มีอายุเยอะกว่านะครับ ทำอะไรไปเขาจะเห็นใจเรา เขาจะรักเราครับ แล้วคราวนี้เขาจะเปิดโอกาสให้เราทำในสิ่งที่เราอยากทำได้มากขึ้นนะครับ คนปีขานอาจจะเป็นคนที่ดูแล้วมีความอดทนสูงนะครับ มีดูแล้วเนี่ยเหมือนเสือนะครับ มีความหยิ่งเย่อหยิ่งอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่เดือนนี้บอกเลยครับว่าทำตัวสบายๆนะครับ ยอมอะไรได้ยอม ทำไปเรื่อยๆครับ บอกเลยว่ามันจะได้สิ่งที่ดีกลับมาครับการธุรกิจของปีขานเนี่ยทำอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมขอแล้วขอให้เน้นนะครับ อยู่กับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้นั่นเองนะครับ อาจจะเป็นผู้ช่วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดขายสินค้าเนี่ยก็ขายสินค้าที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คนผู้ใหญ่ไว้ คนแก่คนป่วยที่ดูแลสุขภาพก็ได้เช่นกันนะครับ คราวนี้เรามาดูสองปีเกิดที่น่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมีพลังที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ทำให้กระแสของธาตุเนี่ยแปรปรวนนะครับทางซินแสคิดว่าน่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับ เรื่องของปีแรกนะครับเป็นปีกุล ปีกุลเนี่ยต้องบอกว่า อาจจะทำอะไรได้ที่ผ่านมาขยับเขยื้อนได้ไม่มากนัก แล้วเดือนนี้เนี่ยนะครับก็จะขยับได้ไม่มากเข้าไปอีกนะครับ บางทีเนี่ยคราวนี้เนี่ยต้องให้ระวังเรื่องกิเลสนะครับ เนื่องจากว่า เรามีความคิดว่าเราอยากทำโน่นทำนี่แล้วทำไม่ได้นั่นเอง คราวนี้พอมีโอกาสเข้ามา มีคนหยิบยื่นอะไรเข้ามานะครับ เราก็อาจจะโลภไปนิดนึงคิดว่าทำได้นะครับ บอกเลยว่าใจเย็นๆ อาจจะทำไม่ได้นะครับ ต้องให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนครับ ปีต่อมาก็คือปีมะแม่ ปีมะแม่ก็เช่นกันครับ ปีมะแม่ต้องบอกว่าเดือนนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรเข้ามานะทำให้เรารู้สึกดีให้เรารู้สึกสบายขึ้นนะครับ แต่บอกเลยครับว่านั่นคือสิ่งลวงตานะครับ ระวังมากๆนะครับ กิเลสนะครับของคนปีมะแม่นะครับ จะทำให้เราลืมคนข้างๆนะครับ คนที่เรารักคนที่รักเรานะครับ แล้วทำผิดพลาดนะครับ หลงผิดเป็นชอบได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตั้งสติดีๆนะครับ อย่าตื่นเต้นนะครับ ทั้งสองปีเกิด อย่าตื่นเต้นกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาครับ สำหรับวิธีแก้วิธีไหว้นะครับต่างๆนะครับ ก็คงต้องแนะนำกันไปแต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งบอกไม่ได้ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยถามอะไร สามารถแอดมาที่ ไลน์ ได้นะครับ แอท mindzapping ครับ ยังไงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฝากติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ